ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ เราจะไปเที่ยวด้วยรถไฟกีตาร์กัน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
วันที่เราเดินทางก็คือวันที่ 29 กันยายน ปี 2567 นะคะ เราก็มาทริปกับการรถไฟที่ชื่อว่าเติมฝันกับอินฟลูเอนเซอร์ณเมืองแปดริ้วค่ะ โดยเราจะนั่งรถไฟKIHA183 เดินทางไปเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่สามารถจองทริปของKIHAได้ตรงกับวันที่เราว่าง แล้วก็มีที่นั่งให้เราด้วยนะคะ อันนี้เราก็ไปกับเพื่อนสาวอีกคนนึงค่ะ ที่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ท่องเที่ยวด้วยการรถไฟก็คือพี่มี เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลย สำหรับรถไฟนำเที่ยวKIHA183 ออกเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงที่เวลา 7:40 น.ค่ะ เมื่อมาถึงเขาก็จะแจกอาหารให้เราเลย เมนูของเช้าวันนี้ก็คือปลาผัดขิง แล้วก็มีขนมที่เป็นไส้มะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยค่ะ รถไฟเดินทางมาถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทราตอน 9 นาฬิกาค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางต่อไปยังจุดถัดไปที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยวที่ฉะเชิงเทราเลยนะคะ โดยจุดแรกที่พามาเช็คอินค่ะ นั่นก็คือซ่างเซ้งจัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ ที่ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยทุกคน
เข้าไปกินกาแฟกันนะคะ โอ้ร้านสวยมาก เนาะสวยเนาะบรรยากาศดีทีเดียวเชียว วันนี้จะดื่มอะไรดีคะคุณพิมพ์
ที่นี่จะเป็นคาเฟ่และร้านขายขนมของฝากที่มีดีไซน์สวยเก๋สไตล์จีนเกาหลีและญี่ปุ่นค่ะ มีจุดเช็คอินให้ได้ถ่ายรูปมากมาย และมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วย ส่วนเราสองคนนั้นก็มานั่งพักร้อน ดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็เมาส์กันค่ะ ห้องน้ำที่นี่สวยมากเลยนะคะทุกคน นอกจากนี้เนี่ยก็มีจุดถ่ายรูปเจ๋งๆเพียบ เราเอารูปมาฝากให้ดูกันค่ะว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง จากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อมาที่แสนภูดาษ Health and Wellness Club ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นคลับที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพแบบทางเลือกนะคะ โดยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบทางเลือก การผ่อนคลาย แล้วก็การใช้ศาสตร์ธรรมชาติและศาสตร์นวดในการดูแลตนเองค่ะ
ปังปัง
และก็หยุด เลิก กินในสิ่ง
จากนั้นเราก็จะเดินไปยังจุดทำกิจกรรมที่ชื่อว่าการอาบป่านะคะ ซึ่งบริเวณนี้ค่ะจะมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นต้นโกงกางอยู่ด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจิตใจแม้จะเป็นช่วงเที่ยงแต่ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นสบายค่ะ และเราก็จะมาทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่ริมแม่น้ำบางประกงค่ะ วิววันนี้สวยงามมากนะคะ อาหารก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ เขาก็จะให้เป็นคูปองนะคะ ให้เราไปรับอาหารตามจุดต่างๆ ก็แล้วแต่เราจะเลือกรับประทานเลย มีหลายเมนูมากค่ะ อาหารรสชาติอร่อยเลยนะคะ เครื่องดื่มก็มีให้ทั้งน้ำหวานสมุนไพรแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำกิจกรรม ที่เรียกว่าเป็นการทำสปาเท้านะคะ ซึ่งเขาจะเตรียมกระมังแล้วก็สมุนไพรต่างๆค่ะ ให้ในกระมังแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะเติมน้ำร้อนให้เรานะคะ แล้วเราก็เอาเท้าลงไปแช่ รวมถึง นวดฝ่าเท้าของเราด้วยตนเองนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ความร้อนแล้วก็สมุนไพรช่วยบำรุงฝ่าเท้ามากๆ
นี่เราก็มาเดินตลาดกันต่อนะคะ ตลาดเก่าคลองสวน100 ปีจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
หลังจากออกจากแสนภูดาษ Health and Wellness Club แล้วเราก็มาเที่ยวที่ตลาดเก่าคลองสวน 100 ปี เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมชิมแชะช็อปเพลินๆนะคะ ในบรรยากาศแบบตลาดไม้โบราณริมแม่น้ำค่ะ อันนี้ก็จะมีขายของหลากหลายนะคะ ทั้งของใหม่ของเก่า แต่ว่าที่เด็ดแล้วก็ขึ้นชื่อของเขานะคะ ก็จะคือ ขนมแล้วก็อาหารค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเชื่อมรอยต่อระหว่าง2จังหวัดด้วยนะคะ โดยข้ามสะพานอันนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นของอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรเหมือนกัน แต่เราก็ข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาทานของอร่อยๆนะคะ ที่ตลาดนี้นั่นก็คือจ้อปูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ อร่อยมากๆ ถ้ามาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางออกไปยังวัดวีระโชติธรรมารามค่ะ เพื่อไปร่วมกิจกรรมเติมฝันปันสุข โดยมามอบอุปกรณ์การเรียน การศึกษา แล้วก็ทุนการศึกษารวมถึงทุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆ
พาพิมมี่ เข้าวัดนะคะ มาดูสถาปัตยกรรมที่สวยงาม
ที่วัดนี้ก็เป็นวัดกลางทุ่งนาที่มีขนาดใหญ่โตมากๆเลยนะคะ ภายในก็จะมีวิหารแก้วพระราชพรหมยานค่ะ โดยในวิหารนี้ก็ยังมีหลวงพ่อโสธรขนาดใหญ่นะคะ รวมถึงมีสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็มีพระอุโบสถแก้วกลางน้ำราชพรหมยานอนุสรณ์ที่มีความงดงามมากๆค่ะ
ยอดไปเลยค่ะโอ้โห
คีฮะอย่างเดียว นะครับที่จอดตรงกลางสะพานแม่น้ำบางปะกงได้ ไม่ว่าจะเป็นรถ ขนส่งสินค้า
หลังจากเราเดินทางท่องเที่ยวในเมืองแปดริ้วทั้งวันนะคะ รถบัสก็พาเรามาส่งกันที่ชุมทางฉะเชิงเทราค่ะ โดยรถไฟคีฮะนะคะ จะมารับเราและออกเดินทางในเวลา 17:20 น.ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราได้ถ่ายกับรถไฟคีฮะสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนแบบได้อยู่ญี่ปุ่นเลยจากนั้นค่ะ รถไฟจะพาเรานั่งย้อนถอยหลังนะคะ ไปที่จุดชมวิวกลางสะพานแม่น้ำบางปะกงค่ะ
อ๋อดู นี่คือห้องน้ำชาย น้ำหญิง โอ้เล็กมากเลย สะพานแม่น้ำนะคะ กำลังเดินไปถ่ายรูปอู้แสงสวยมาก
โดยสะพานนี้นะคะจะเป็นสะพานสำหรับรถไฟวิ่งเท่านั้นค่ะ โดยปกติรถไฟเขาก็จะไม่ได้จอดให้ถ่ายรูปทุกขบวนนะคะ อันนี้ก็คือจอดให้เฉพาะสำหรับขบวนนำเที่ยวคีหะ 183 ค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าวิวบรรยากาศตอนนี้มันสวยมากๆเลยค่ะ ยามเย็นบนแม่น้ำบางปะกงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ ก็จะมีของว่างให้รับประทานไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาหรือขนมจีบด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีของที่ระลึกด้วยค่ะ
ของที่ระลึกนะคะ เต็มว้าว โอ้เท่มากเลย
และการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถไฟคีฮะ 183 ของเราวันนี้ก็สิ้นสุดลงกันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในเวลา 19:40 น.ค่ะ สำหรับทริปนี้เราประทับใจมากเลยนะคะ โดยการรถไฟเนี่ยดูแลเราดีมากนะ แล้วก็รถไฟคีฮะก็คือน่ารักสะอาดสมกับเป็นรถไฟญี่ปุ่นเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวทริปถัดไปของการรถไฟห้ามพลาดนะคะ ติดตามได้ในเพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ